TheLalisaDay เมื่อวานนี้ค่ะกับการทุบสถิติใหม่ ซึ่งบอกตามตรงว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวมากทุกคน เพราะว่าจำนวนยอดทวิตภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ มันไปจบที่เลข 5.5 ล้านทวิตเลย โอ้โห เป็นไง สุดยอดมากเลยนะคะ เป็นการผนึกกำลังของเหล่าแฟนคลับทั่วโลกนะ ที่ช่วยกันทวิตอย่างขันแข็ง จนมาจบในตัวเลขที่สูงมากขนาดนี้ หรือว่าเรียกสั้นๆง่ายๆนะคะ ก็คือน้องมีคนรักเพิ่มขึ้นทุกปีนั่นแหละค่ะ ก็เลยทำให้ทุบสถิติปีที่แล้วกับลลิษามโนบาลเดย์ที่ทำไว้ก่อนหน้าคือ 4.5 ล้านทวิตไปได้สำเร็จ ตัดกลับมาที่ยอดฟอลในไอจีของน้องลิซ่ากันดีกว่านะคะ โอ้โห ต้องบอกตามตรงว่าไม่แผ่วเลยจริงๆ ในช่วงสัปดาห์วันเกิดของน้องเนี่ยคือยอดพุ่งทะลุมากเลยนะ ก็คือตั้งแต่ 23 มีนามานี้นะคะ แต่ละวันยอดฟอลในไอจีของน้องเนี่ยไม่เคยต่ำกว่า 50,000 account เลยนะทุกคน จนมาล่าสุดค่ะ 2 วันก่อนถึงวันเกิดน้องลิซ่าเนี่ยที่ยอดฟอลเริ่มขึ้นแบบพรวดพราดมาก ตั้งแต่ 79,000 นะคะ 82,000 จนมาเมื่อวานนี้ในช่วงวันเกิดน้องค่ะ ยอดฟอลภายใน 24 ชั่วโมง ได้ทะลุไปถึง 147,967 ราย เกือบ 150,000 ผู้ติดตามในวันเดียวกัน โอ้โห บอกตามตรงว่าโคตรปังปุริเย่นะคะ สุดติ่งกระดิ่งแมวมากกับความปังของลลิษามโนบาลในวันเกิดปีนี้นะ ส่วนยอดผู้ติดตามวันเกิดในปีนี้บน Account ในเวยปอของน้องลิซ่าค่ะ ภายใน 24 ชั่วโมงก็ขึ้นมาถึงประมาณ 1,623 ผู้ติดตาม ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยน้องมีผู้ติดตามทางเวยปอนะคะ มากถึง 8.5 ล้านคน ส่วนใน IG ของน้องตอนนี้ก็ทะลุไปที่ 48.8 ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สุดท้ายค่ะ แอดขอลาคลิปนี้ไปด้วยความน่ารักสดใสนะคะ ระหว่างเจ้าหญิงมาฟอลดาที่ไม่ว่าจะโอกาสไหน ท่านก็ไม่เคยพลาดที่จะอวยพรหรือว่าโปรโมทผลงานของน้องลิซ่าลงทาง IG Story ส่วนตัวของท่านนะคะ อย่างล่าสุดนะคะก็มีการลงคลิปที่ท่านได้เคยพบกับสี่สาว Blackpink นะ พร้อมแท็ก IG ของน้องลิซ่าบอก Happy Birthday น้อง แล้วก็บอกว่าคิดถึงน้องลิสด้วยอันนี้ก็เป็นโมเมนต์ระหว่างเจ้าหญิงแห่งบัลแกเรียนะคะ กับน้องลิซ่าในช่วงวันเกิดของน้องปีนี้นะ ยังไงคลิปนี้แอดขอเอาสถิติความปังของ The LALISA Day มาฝากให้ทุกคนรับฟังกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ